แล้วหน้าไปโดนอะไรมา
เรามีเรื่องกับเพื่อนข้างห้องนิดหน่อยอะ
หยุดทำตัวแบบนี้สักทีได้ปะ
แบบไหนอะ
ก็แบบมีเรื่องกับคนอื่นไปทั่ว
เราก็แค่ปกป้องตัวเองอะ
ช่างเถอะ เจ็บขนาดนี้ ไปห้องพยาบาล
ไม่ไปก็ได้มั้ง
สำออยไม่ได้ที่ไปมีเรื่องกับคนอื่นแล้วไม่เห็นเจ็บ
ก็มันไม่เหมือนกันนี่
ไม่ใช่
ขอบคุณนะ
อืม
เออ โอ้ยทำแรงจังเลยมันเจ็บนะเนี่ย
เจ็บเหรอ เจ็บเหรอ
อืมเจ็บดี
ขอโทษ เพื่อเป็นการตอบแทนนายอ่ะเดี๋ยวเราสรุปเนื้อหาให้ฟังนะ นายดูอะไรอ่ะ นายชอบบิ๊กไบค์เหรอ
อืม มันเป็นความใฝ่ฝันของเราตั้งแต่เด็กอะ
ก็ดีนะสักวันหนึ่งอ่ะได้ต้องได้แน่นอน
ขอบคุณนะ
แต่ก่อนอื่นตั้งใจเรียนก่อน
อืมอืม
อ่า ประเด็นการกระทำความผิดคดีแพ่งการกระทำผิดกฎหมาย
มึงดูไอ้ไทม์ดิแม่งเปลี่ยนจากหน้าตีนเป็นหลังมือเลยว่ะ
มึงว่ามันจะตั้งใจเรียน หรือมันแค่ทำทรงวะ
ฮะ ทำทรง
ก็แบบแอบแอบเรียนอ่ะ มึงเข้าใจไหม
อ๋อ เฮ้ยนั่นมันเพื่อนรถนี่นะ กูว่าเราเข้าไปติวหนังสือเผื่อจะได้เป็นเด็กเรียนเหมือนกับไอ้ไทม์บ้าง ไปปะ
เออปะปะปะ
สวัสดีครับเพื่อนโรส
เห็บ หมัด นี่พวกมึงสองตัวอีกแล้วเหรอ ไปดีกว่า ลูกเห็บหมัดขึ้นตัว
มันคิดว่ามันเป็นหมาหรือไง ถึงได้กลัวเห็บกับหมัดขึ้นตัว คอยดูเถอะสักวันเนี่ย หมัดอย่างกูอ่ะจะต้องขึ้นหมามันให้ได้
เอาละวันนี้ครูจะให้ทุกคนจับคู่กันซ้อม ส่วนใครจะคู่กับใครก็ไปเลือกกันเอา เอาไปซ้อมได้
เราซ้อมตรงนู้นเถอะ
นี่เจอคู่ของเรา
อย่าย้ายห้องจริงๆเลย
อากาศร้อนที่ไหนวันนี้
เธอเคยเล่นฟุตบอลไหม
ไม่เคยอ่ะ
ฮะเดี๋ยวเราส่งให้เดี๋ยวเธอรับนะ ฮะ
เราได้แล้ว
ไม่ใช่ ต้องใช้เท้ารับดิ
อ้าวเหรอ
อืมอ่าส่งมาส่งมาใหม่ เอา ต้องใช้เท้าส่งมาเหมือนเดิมจำไว้นะเล่นฟุตบอลอ่ะห้ามใช้มือเด็ดขาดต้องใช้เท้าอย่างเดียว
ทำไมไม่บอกตั้งแต่แรกล่ะ
เอา อืมอืมขอโทษขอโทษ มาเลยกันใหม่อีกครั้ง ฮะ ดีนั่นแหละ
เฮ้ยคู่กับเรานะคู่กับเราดีกว่าคู่กับเรานะรถ
คู่กับเราดีกว่า
แต่เรามีบอลนะ
งั้นเอาบอลให้เรา
อ้า โอ้
เป็นไรมากไหมเพื่อน
โอ้เหมือนไข่กูจะเล้าว่ะ
เฮ้ยเป็นหมันแน่ๆเลย
เฮ้ยจำไว้นะอีรถ
เธอมีอะไรสุชาดา
หนูไม่มีคู่ค่ะคุณครูคู่กับหนูได้ไหม
เอ่อได้ได้งั้นเธอไปรอครูตรงนู้นไป